สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกเพจฟาร์มลอนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนี้กันนะคะ เป็นสัญญาเงินกู้นะคะ กู้เงินประมาณ 2 ล้านกว่าบาท แล้วก็ตีเช็คไว้ตั้งแต่ปี 55 แต่เช็คยังไม่ได้ขึ้นเงินนะคะ ทางสมาชิกเพจนะคะเป็นคุณหมอก็เลย inbox มาถามว่ากรณีแบบนี้สามารถที่จะเอาเช็คไปขึ้น และฟ้องเป็นคดีอาญาได้หรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่ได้ เหตุผลที่ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเช็คเกินกว่ากำหนดระยะเวลาของการเรียกเก็บนะคะ จะไม่เป็นคดีอาญาจะเป็นทางแพ่งไปเลยนะคะ กรณีแบบนี้ทางแก้คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆท่านใด ให้คนกู้เงินนะคะ กู้เงินและทำสัญญาเงินกู้และตีเช็คค้ำประกันไว้ ถ้าสมมติถึงกำหนดระยะเวลาแล้วลูกหนี้ยังไม่มีเงินมาชำระให้เรา เราก็ใช้วิธีการเปลี่ยนเช็คนะคะ เปลี่ยนเช็คให้เข้าไปนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติไม่เปลี่ยนเช็คก็เอาเช็คไปขึ้นก่อน นะคะ ไปขึ้นก่อนเพื่อรักษาสิทธิ์ของคดีอาญาไว้ระยะเวลาของเช็คที่ขึ้นแล้วธนาคารปฏิเสธการจ่ายก็จะมีระยะเวลาในการฟ้อง ภายในกำหนดคือ 3 เดือนนะคะ ระยะเวลาตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ แต่ทางที่ดีก็คือว่าขึ้นในกำหนดและก็ เปลี่ยนเช็คกัน อันนั้นจะเป็นทางออกที่ smooth แล้วก็ไม่กระทบทั้งสองฝ่ายนะคะ เคสนี้ก็เลยเป็นเคสตัวอย่างที่เงิน 2 ล้านกว่าเนี่ยเราก็ได้ใช้สิทธิ์แค่ทางแพ่งอย่างเดียวทางคดีอาญาเนี่ยก็คงจะใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องเก็บเล็กๆน้อยๆที่จะฝากเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาก็ inbox มาถามได้ แล้วเดี๋ยวทางเพจก็จะตอบเป็นเรื่องๆไปนะคะ แล้วพบกันค่ะ